แฟนหงส์จดเอาไว้ อันโตนิโอ โวสนั่น เวสต์แฮมจบอันดับเหนือลิเวอร์พูล เดอะแฮมเมอร์กำลังทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในช่วงต้นฤดูกาล โดยพวกเขาคว้าชัยชนะได้ สาม เกมเสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง แมตช์เท่านั้น ทำให้ตอนนี้มี สิบ คะแนน รั้งอันดับ หก บนตารางลีกสูงสุดเมืองผู้ดี ทั้งๆที่ทีมไม่มีแข้งคีย์แมนอย่างเดแคลน ไรซ์ที่ย้ายไปเล่นกับอาร์เซนอลช่วงซัมเมอร์นี้ ขณะที่ลิเวอร์พูลเริ่มต้นซีซั่นได้ยอดเยี่ยมเช่นกัน โดยทำแต้มหลุดมือแค่ สอง คะแนน จากแมตช์เปิดฤดูกาลที่เสมอสิงโตน้ำเงินคราม เชลซี หลังจากนั้นก็สามารถเก็บชัยเรียบ ปัจจุบันมี สิบสาม คะแนน รั้งอันดับ สาม และมีแต้มห่างกับเวสต์แฮม สาม คะแนน อย่างไรก็ตามทีมของกุนซือเดวิดมอยส์มีโอกาสที่จะลดช่องว่างหรือทำแต้มเท่ากับเดอะเรดหากพวกเขาสามารถเอาชนะทีมของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปในเกมลีกที่จะปะทะกันที่สนามแอนฟิลด์วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ อันโตนิโอแสดงความเชื่อมั่นแบบไม่เกรงใจใครขณะให้สัมภาษณ์ในรายการพอดแคสต์ว่าต้นสังกัดของเขาจะจบอันดับเหนือกว่าลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้แน่นอน ผมหนุนหลังตัวเองที่จะอยู่เหนือกว่าลิเวอร์พูล รู้อะไรไหม ผมคิดว่าเราจะจบในอันดับสูงกว่าลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ ผมคิดว่าแบบนั้นนะ ผมได้ดูเกมนั้นวูฟพบลิเวอร์พูล เพราะมันเป็นเกมก่อนที่เจอกับเรา และวูฟน่าจะได้แต้ม พวกเขามีโอกาสไม่กี่ครั้งเอง เราจะต้องเจอกับพวกเขาในช่วงสุดสัปดาห์นี้ และเราจะคว่ำพวกเขาให้ได้ อันโตนิโอระบุ ขณะที่คัลลัม วิลสัน หัวหอกมากประสบการณ์วัย สามสิบเอ็ด ปีจากสโมสรสาลิกาดง นิวคาสเซิลยูไนเต็ด ซึ่งอยู่ในรายการเดียวกัน แสดงความเห็นแบบสั้นๆ แต่ได้ใจความว่ามีคาอิลตื่นได้แล้ว ผมคิดว่าเขากำลังฝันอยู่ ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สยามสปอร์ตค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ